เอาย่างไป อ้าวโยนให้เพื่อนเลย เพื่อน อ้าวระวังลมเด้อ มันจะล่มอ้าวพ่อพ่อพ่อเพื่อนสิแล่นหัวสักหัวความเพื่อนกินบ่ เอาเอาเดไปเลยเดให้เพื่อนเด้อเพื่อนสิกินบ่ อ่า โอ้ยเพื่อนอิ่มแล้ว เพื่อนอิ่มแล้ว เฮ้ยเพื่อนมานะโมไม่ทำอะไรหรอก ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนมาหาอะไรกินไง ยังไงเพื่อนหากินขนม เออ ไม่กลัวเพื่อนอยู่ได้นะโมเนี่ย บายบายไป ถึงบ่ เอ้ยไก่พวด เคยเห็นบ่ยีราฟ
หัวลิง
มาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 ลูกเพ่ โอ้ยอยู่ไก่แท้ อย่าสุดสุดเลย ไปแล้ว กลับ บ๊ายบาย